ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง การไปเยือนทวีปอเมริกาของกัปตันโคลัมบัส ได้เชื่อมวัฒนธรรมและความคิดของผู้คนเชื่อมเศรษฐกิจของโลกให้กลายเป็นหนึ่ง สินค้าชนิดหนึ่ง ที่แต่เดิมชาวอเมริกาเคยใช้เพียงเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เมื่อถูกส่งกลับไปขายที่ทวีปยุโรป มันกลับกลายเป็นสินค้าที่ใช้แสดงถึงฐานะและชนชั้นของผู้ซื้อ นั่นคือบุหรี่นั่นเอง บุหรี่เข้าถึงได้ง่าย เพียงร้านขายของชำหน้าบ้าน บุหรี่สามารถพบเห็นได้ในภาพยนตร์ บุหรี่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปลดแอกของวัยรุ่น ในแต่ละวันที่โลกหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว บุหรี่ก็มีวิวัฒนาการไปข้างหน้าด้วยเช่นกัน รู้หรือไม่ว่าในปีเดียวกันกับที่บริตนีย์ สเปียร์สออกเพลงที่เป็นตำนานอย่าง Toxic แต่นั้นเป็นต้นมามนุษย์ทั่วโลกก็ได้เริ่มใช้บุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าเคยมีหน้าตาเหมือนบุหรี่ทั่วๆไป แต่ในเวลาต่อมาได้มีการปรับรูปลักษณ์ให้ตอบสนองต่อความต้องการ และเป็นที่ดึงดูดแก่ผู้ใช้ โดยเฉพาะวัยรุ่นมากขึ้น ตั้งแต่รูปร่างคล้ายปากกา ไปจนถึงรูปร่างกลมๆ ที่เรียกว่า pod และ mod ถึงแม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกจะต่างกันเท่าใด สิ่งที่บุหรี่ไฟฟ้าทุกแบบมีเหมือนกันคือ หนึ่ง ลิเธียมแบตเตอรี่ ที่เป็นแหล่งพลังงาน สอง Atomizer ที่เป็นตัวกลั่นน้ำยาในบุหรี่ไฟฟ้าให้กลายเป็นไอ สาม น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งมักจะมีรสและกลิ่นที่หลากหลาย ในตอนแรกที่บุหรี่ไฟฟ้าถูกสร้างขึ้น หลายคนเข้าใจว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่แบบดั้งเดิม เพียงเพราะไม่มีการเผาไหม้เกิดขึ้น และไม่ได้สร้างทาหรือน้ำมันดินในปอดของผู้สูบ แต่ทว่านี่เป็นความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นทั้งบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่แบบดั้งเดิม มีสารนิโคติน ที่เพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิต นิโคตินกระตุ้นการหลั่งโดปามีนที่เป็นสารสื่อประสาทแห่งความสุขในสมอง ผู้สูบจะรู้สึกตื่นตัวอยู่ชั่วขณะหนึ่ง แต่เมื่อหมดฤทธิ์ไปก็จะทำให้เกิดอาการโหยหา ทำให้ยิ่งต้องใช้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากร่างกายไม่สามารถสร้างโดปามีนเองตามธรรมชาติได้เหมือนเคย ในไม่ช้า ผู้ใช้ก็ต้องการนิโคตินเพียงเพื่อให้รู้สึกปกติ สมองของวัยรุ่นซึ่งกำลังพัฒนาเสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบเหล่านี้มากที่สุด บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษและสารเคมีมากมาย นอกจากนิโคติน เช่น ฟอร์มาลดีไฮด์ ที่เป็นสารก่อมะเร็ง ด้วยสารอินทรีย์ระเหยง่าย Volatile Organic Compound หรือ วี โอ ซี ที่มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อเยื่อบุ แต่ละรสชาติก่อให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพที่ต่างกัน อยู่ในเนยสังเคราะห์ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดโรคปอดข้าวโพดคั่ว หรือ Bronchiolitis obliterans เป็นโรคปอดที่เกิดจากการอักเสบเรื้อรัง จนทำให้ทางเดินหายใจเกิดแผลเป็นและตีบแคบอย่างถาวร ส่วนรสสตรอเบอรี่และรสอื่นๆ ก็พบว่ามีซินนามัลดีไฮด์ที่ทำให้มีรสหวานอมเปรี้ยว ที่มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อเยื่อบุ วิตามินอีอะซิเตตในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเป็นสารที่สัมพันธ์กับการเกิดปอดอักเสบที่สัมพันธ์กับบุหรี่ไฟฟ้า E-cigarette or vaping product use associated lung injury หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อโรคอีวาลี ผู้ป่วยโรคอีวาลีจะมีอาการหอบเหนื่อย แน่นหน้าอก ไข้ ไอเป็นเลือด คลื่นไส้อาเจียน หรือปวดท้อง ในรายที่รุนแรงอาจมีระบบหายใจล้มเหลว จนถึงขั้นเสียชีวิต บรรจุลิเธียมแบตเตอรี่ก็เป็นอันตรายอีกอย่างของบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องจากอาจระเบิดได้อย่างคาดไม่ถึง เป็นเหตุผลให้สายการบินต่างๆ สั่งห้ามนำบุหรี่ไฟฟ้าใส่กระเป๋าขึ้นเครื่องบินอย่างเด็ดขาด โดยการระเบิดเกิดขึ้นบ่อยที่สุดบริเวณใบหน้าและปาก ซึ่งอาจทำให้ตาบอดหรือบาดเจ็บสาหัส ผู้ที่ติดบุหรี่บางส่วน พยายามใช้บุหรี่ไฟฟ้าเป็นเครื่องมือในการเลิกสูบบุหรี่ การใช้บุหรี่ไฟฟ้าไม่มีผลต่อการเลิกบุหรี่ในระยะยาว ในทางกลับกันยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเริ่มสูบบุหรี่ปกติ และสารเสพติดชนิดอื่นๆ บุหรี่ไฟฟ้ายังส่งผลให้มีอาการทางระบบหายใจ ไม่ว่าจะเป็นจากการเป็นผู้สูบโดยตรง หรือสูดดมควันจากคนใกล้ตัว เมื่อเรารู้เท่าทันอันตรายและปัญหาทางสุขภาพที่เกิดจากบุหรี่ไฟฟ้า จะทำให้สังคมสามารถรับมือกับความนิยมของบุหรี่ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นได้อย่างถูกต้องและชาญฉลาด